หากับบ่ใครแต่เปิดออกมาคือกันมั้ย
แบ่งปันชิ้นพาแนดเพิ่นปันนั่นแหละ
เสียงเป็นตะตรงเลยนะ
โอ้มันขนาด เออมันแล้วเนาะน้องโฟ
โอ้โห ท่านไม่เบาเดี๋ยว เม็ดไหลไปเลย ไหลเลย
ครับทักทายสบายดีทุกคน มื้อนี้ตอนดึกๆนะทักทายสบายดีตอนเที่ยงคืน เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปการแต่ว่าทีมงานแต่ละคนนะแยกกันไปหมดแล้ว อ่าบ่าวไก่ไปกับบ่าวนิวพาเนตไปคนเดียวส่วนเฮาก็ไปคนเดียวคือกัน ได้ยินเสียงทีมงานยิงแล้วทุกคนบาทหนึ่งนะ จากยิงยังแหละ หลังจากที่แยกกันไปบ่หึงก็ได้ยินเสียงแล้ว บ่ฮู้ว่าเป็นอ่า เขาพาเนตหรือว่าเขาบ่ไก่ มีหวังอยู่นะได้ยินเสียงกลางคืนนี่ส่วนหลายแล้วแม่นว่า บ่ได้ยิงกระหอกมันมีหวังแล้วนะเป็นตัวใหญ่ทุกคนเลย ตอนนี้ฮอดตีสามมาสิบแล้วทุกคน เลาะมายังบ่เห็นหยังเลยนะ ใกล้จะแจ้งแล้วอีกสองชั่วโมงก็แจ้งแล้วนะ ตอนนี้ก็แจ้งแล้วทุกคน เอาเลาะมาเมื่อกี้นี้ กำลังซุ่มมืดอยู่ประมาณ ห้าโมงเช้าหกโมงนะ พ่อหมูทุกคน ตอนนี้เฮาแลนมาลัดนะ ไปเลย ช่วงมืดๆหน่อยหนึ่งนะ เปิดกล้องนำกับบ่ทันตอนมันกึกใช่แล้วก็อันนี้ก็ตะลึงเลยจักสิเฮ็ดแนวใด มันแลนออกมาแป๊บๆๆเขาเดียวนะ บ่ทันยิงทุกคนเลย มันดักอยู่เฮาก็ค่อยย่างมาฟังมา มาไกลยังหอนมันประมาณเก้าเมตรทุกคนเลย มันดักเฮานะมัน ปุ๊ไก่ก็ขันอยู่ลุมปุ๊ เลาะมายามแห้วแห้วก็บ่ถึกซ้ำหมูมันออกมาในดอนตัวนั้นแหละ เฮาแล่นมานำไป นี่เฮามาลัดทางพี่ มันลงพุ่นละ แห้วเฮาใส่ทางพี่ ปุ๊ไก่ก็ขันอยู่ลุมปุ๊ บรรยากาศดีแฮงทุกคนอยู่ลุม เดี๋ยวเฮาก็ <coughs> สิหายิงไก่ยิงกระหอกนกอิหยังก็ยิงหมดมานี่นะ เอาหมดนะ เรียบร้อย มานทุกคน แนมเบิ่งตัวน้อยๆตกลงบักใหญ่นึง ว่าสิอยู่ยิงนกอีกจักโตจักใดทุกคน มันเข้ามาได้ยิงบาดเดียวแล้วก็แล้วเลยนะ บ่เห็นนะ นี่หมูตัวที่มันตื่นเฮานะมันมานี่แหละมื้อเช้านี่ เบิ่งไปตรวจเช็คเบิ่ง เดี๋ยวหอยมัน ปบแลนมานี่นี่นะหอยใหม่ๆเลยนะ ที่จริงนะมันอยู่ด่านพุ่นแหละ เฮาก็ย่างมาทางด่านพุ่น หมูนะที่จริงนะมันออกมาแต่จุดนั่นทุกคน เฮาย่างมาพอดีฮอดหัน มันออกมาแต่หันมันแลนมานี่มันบ่ซึ้งเลยนะพอดีเข้าไปพุ่น เบิ่งเดี๋ยวเฮาไปเช็คเบิ่งว่ามันเข้าไปกินหยังไปดุดหยัง อยู่ในนี่ มันดักอยู่ในนี่เฮาก็ย่างมา ปุดออกเลยมันก็ อ๋อนี่ มันเข้ามาดุด มาหากิน มันดุดใหม่ๆเลย โอ้ยมันดุดใหม่ๆนะทุกคนมันอาจจะขึ้นมาแต่ปองนี้ เลาะมานี่แต่เวลามันออกออกไปนี่เลยเราก็เห็นก็กระโตมัน มันเริ่มจะแจ้งเลย เสียดายเด้ เฮาก็คอยมาได้บ่แม่นว่าย่างแห้งนะคอยมายืนฟังแต่ว่า บ่ได้ยินเสียงเลย นะ เลาะไปทางใหม่ก่อนทุกคนเลย หมูยิ่งอีกแล้ว หมูตื่นอีกแล้วทุกคนเอ้ย โอ้กึกใช่อีกแล้ว ยานะบ่ชอบนะ เพราะว่า ปืนยัดบ่แห้งบ่ได้
ลงแล้วแล้วคลิปนะ
เฮ็ดยังน่ะ
ลงคลิป
เป็นได้มานอยู่บ่
บ่ ยิ่งขึ้นนี่แหละ
ปกติแล้วยิ่งแล้วได้แล้วนะ
หึ
ได้ยัง
จะได้ ยิ่งบ่ถึง
รอดีๆได้ยัง
ยิ่งบ่ถึก
ยิงยัง
ยิ่งไกล ใกล้ๆนึง ยิ่งบ่ถึกพงกุล
อ้าว บ่ถึกหักพง
เออ
อะไรว่าดีบ่ได้
เออทำไอ้นิ้วก็
โอ้ยบ่อยากเชื่อเลย <laughs> ความ ความหวังเฮือกสุดท้าย ว่าบ่ถึกบ่แม่นนะมั้งลูกใช้เสียงแล้วนี่ พอเขาเจอหมูช่องเถื่อบ่
ดีใจ
<coughs> อยู่ ตีนดานมีนี่ลงมาเนี่ย
อืม
บนหินบนทางเนี่ยเข้าไปนี่เลย
เยอะมันลงไปซะ
ลงมาพี่
เอ้ยเดี๋ยวมันแรง สูงนั่นแหละมันดุดอยู่ลม มันมักดุดอยู่ลมคันมันลงหันนะมันมักดุดอยู่ลม
อยู่เทิงเขาก็เจอเห็นเนาะโต้ข้างในฮะว่า
บ่ทันแบบมันบ่ทันนี้
บ่ทันยิง มันบ่ซึ้ง
มันบ่ซึ้งสลายนะ
คอย
ย่าง
อยู่เทิงด้านมีพุ่นเลย เจอนะ
อันนี้เจอ
ตัวหนึ่ง
อันนี้เจอวันนี่ก็ยังบ่ได้ยิง มันบ่พอได้ยิงนะมัน มันก็ลักประมาณ
ไป แล้วแล้วบ่ ไปลงไปหาเห็ดอยู่เห็ดกินก่อนทุกคนเดี๋ยวพาแน่นมาแล้ววะ นะมันนี่กับบ้านเยอะมันนี่ก็ พอได้ลาบ นกเป้า น้ำพื้นน้ำไผ่หนึ่งเข่ากันแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเดียวนี้คือตัวเจ้ามันเลยแหละวะ อยากเผากันยันจะเผาเลยทางนี้ ก็เลยเผามา ดังไฟหนึ่งเข่ากันทุกคนเลย จะน้อยทีมงานมาแล้วก็กินข้าวแล้วก็พากันเดินทางกลับนะ บ่ฮู้ว่ามีภายในสิกลับ แต่ว่า เฮาน่ะแบตเบิดเลย ไฟก็ลุกคักเลยอ่ะนี่เฮาก็เฮ็ดครัวนกนี่แหละทุกคน เอาบรรยากาศมาต้อนทุกคน บอนพักบอนเศร้าเฮานี่โอ้ยบรรยากาศดีทุกคนเลย แต่กับมื้อนี้สิได้ลามันแล้วละ บอกไกลว่าเดี๋ยวลงไปเอามานก่อนวะรอบนี้เจอสองเถื่อแล้วบ่ได้ยิง สงสัยลืมเฮ็ดเวียกอยู่เฮือน เบิ่งนี่จักอยู่อัน ดุบ่ดุบ่อนนี่อยู่ประจำเลยเบิ่งทางเที่ยวนี่จบเป็นห้อง นี่บอนตักน้ำตักในก็คักได้ คันยามแล้งนี่มีน้ำนี่โอ้ยสงสัยสิได้ประจำอยู่ในนี้เลยก็จัก ได้บ่ไกลเมื่อบ่มาเนี่ย
โอ้ยเนี่ยก่อนบ่มันบ่มานเลยเจอกับบ่ได้ยิง
อืม
ยิงเมื่อคืนก็บ่ได้
ยิงก็บ่ถึก โอ้ย มื้อมื้อนั้นได้เฮ็ดแนวใดมันคือหมาน
มื้อนั้น มื้อนั้นได้สองดอก
สองดอก มื้อนี้ได้ดอกหนึ่งบ่มันเลยบ่หมาน
เอ้ยได้ดอกเดียวมันบ่ได้ขู่มันเด้
เออ เดี๋ยวเมื่อเอาคู่มันก่อนเนาะ
เมื่อเอาขู่มันนะบัดนี้ เมื่อนี้ทำสอง
<laughs>
ได้เลยบาทนี่
มารอบหน้าได้โลดเนาะ
ได้เลย
อ่ะเดี๋ยวเฮ็ดขัวอยู่ลุมไปแล้วทุกคนเอ้ย ขัวนกเดี๋ยวมันเปื้อนอยู่เทิงกันทั้ง ทั้งกินพร้อมได้น้ำวังนะ เอานี่ยากแล้วสิได้ยิงหมูแบบ หากินคือหมูเถอะ
มันเป็นอะไร
กันบ่หมูแถว <laughs> มันยังบ่เก่งนะ
อ่ะ ตอนนี้ก็กลับมาเลยก็ อันนั้นทุกคนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะวันนี้จะได้เดินทางกลับได้เหมือนกัน มาเอามานเห็นไหม
จะเป็นห้องเนาะทางเนาะ
อืม
บนนี้
เออมีประจำได้
บนนี้แหละอยู่หึงกว่าหมู่
คันเอารถไถมาเอาสิ
เอาแป้นมา
แล้ว เอาแป้นมา
แป้นมาเฮ็ดเฮือนเลยบัดนี้
เฮ็ดเทือนเด้ประมาณเด้
ห่างอยู่นี่นะ
อ่า
เต็ม
แป้นเด้ในคันเด้
ยังแต่บ่นิ้วยังบ่มาทุกคนเลย
บ่แม่นห้าหมูแต่อืดแอะมาอยู่บ่
เบิ่นลามเพิ่น
เจอบักซีเฉา ห้ามบ่ลุก ปุกบ่ติง
อ่าแต่มาว่ามันได้มีที่มัน
โอ้
โหดอยู่นั้นกับปลา
ยังบ่ได้ยังบ่ได้
เดี๋ยวคำป้าไว้นะครับ
โหดตัวนั้นกันบ้าน
วันจันทร์ปลอแล้ววันจันทร์
โอ้มันขนาด
เติมมันแล้วเนาะน้องโฟ
มีเป้าได้ยาเฮ้ย
มันเอาบักเก่ามานะต่อพันนี่ได้แล้วมีแต่โตพันต่อ
ยาน ยานมัน
ตัวนี้ ลงตรงแล้ว
มันทั้งเจอทั้งเจอ ป้ามัน อืมกันกาได้
ตัวนั้นจะต่อต่อ
บ่ มันจับอยู่ในโคกมันเข่งเออ จะมันกินจังไงหลายโต ตอมอยู่
อืมเข้มข้นครับเลยตำหง
อืม ฝีมือนี่สุดยอด เห็นไหม
จ้างบ่ได้อยู่
อืม แสดงแบบตำดุเห็นให้แม่กินดุ
มันจังแซ่บ
มันยังแซ่บอันนี้
ไก่แต่เบาไก่เพิ่นมักออกเข้ม
อืม เลยข่าวทางด้วยคือกัน
ๆแน่นอนบ่
อืม
คันผู้เดียวตอบคลิปเลย วันนี้มีสองคนแล้วอะ
เหลือคนอยู่กับเบิดอยู่แล้ว
หัวมันถือมันปิ้งนะ ออกขมๆตาบี แซ่บ อ่ะ กินข้าวแล้วแล้วก็เดี๋ยวเรามาปั้นซีนหมูก่อนทุกคน ปั้นซีนหมูแล้วก็เก็บเครื่องเก็บของเดินทางกลับได้มานี่ แบ่งปันชิ้นกลับบ้านไปฝากครอบครัวพี่น้อง
ฝากครอบครัวพี่น้องไว้
เออทั้งครอบครัวทั้งพี่น้อง รอบนี้สิได้จักเส้น
จะว่าแน่มันสิได้ได้หลายกว่ารอบสิบสี่คนนะ
จังหวะอยู่ใดคือๆอยู่ใด
น้อยก็น้อย ตัวใหญ่ปัดคนบ่กล้า
น้อยกะ คนน้อย อืม กินมันไม่ใช่ส้มแล้ว
มันส้มแห้งแล้วอ่ะ
มา เอาชมทุกคน
หอมิ้นได้หอสม
หอตลก
ได้อยู่บ่
จะกินได้หรือบ่แหละ
มันหดไหลแค่ๆเลย
บ่หอมเลย
มันทีมน้อย ทีมน้อยมันกินนั่น
เดี๋ยวพูดแล้วเกี่ยวเขายังได้ขึ้นมาเสย
แบ่งปันชิ้นปันเนี่ยเป็นปันนะ
เสียงเป็นตะตบเลยนะ
แล้วมันพุ่งมัน
อ่ะยังบ่หมดอยู่พุงมันนะ
อืม
โอ้
หมดนะ
เอากำบันเนี่ย เป็นปั้นแล้วแล้วก็
คือกระดูกน้อย
แต่ละ เอาแล้วแล้วก็เอาแล้วมัน เอาเอาตุก ตุกกระดูกใหญ่นี่แหละ เอากล้องนี่แหละเอา
เรียบร้อย
โอ้ได้หลายกว่ารอบก้อนปะ
โอ้ไลค์ รอบนี้เอากระสอบมาใหญ่โพดแล้วบอกไง
อันนั้นแหละจังโอ้ยจังพ่อจังบ่ได้ เนาะ จื้อได้อยู่ที่เฮาสองคน
เตรียมมาบ่
โว้ย คนละทงบางใหญ่เลย
โอ้แต่กับโบเสียเที่ยวได้โบช้ำรอบนั้นได้ยังนี่ยังได้อย่ามัน ห่อเลย
มันไม่ได้เชื่อถุงได้อันนั้นห่อเลยชอบ
มาห่อ
ไม่แล้ว
บ่มีตรงอย่างน้อยเด้
โอ้โห
นี่บ่
ลงยังเลยฮะ กี่ที่อ่ะ ตัวนั้นแหละมันจังหอม
ตัวนั้นแหละมันยังคักนะ
มันจังมา
นะทุกคนปั่นซีนกันแล้วแล้วก็เก็บเครื่อง
ฝนก็ตก
กำลังว่าสิเดินทางกลับไป พ้นมาแล้วปูแปะปูแปะมาแล้วผู้
ชั่วโมงสองชั่วโมงในน้ำเก้มันขึ้นหมดเลย
จะได้มาบนไปยังไงครับดูตอนเลยไหม
แน่นอนบ่
ต่อ
ฝนก็มาแห้งแล้วทุกคนเลย เก็บเครื่องแล้วแล้ววัดพ้นโยนลงมาหนึ่ง รอไปอีก
ได้ได้จะนิ่งได้เลย
ฝนตกก็ อยากเศร้าเลยละบัดนี้ก็เดินทางต่อทุกคนเลย
แล้วมันไหล
ไหลโอ้ยตาย อย่าล้อเล่นอย่าล้อเล่น บุเรลงเลย
ไหล
กูเขาเด็กไว้
ขานี่ โอ้ที่เราอะไรที่ในเบ้าเนี่ย ท่านไม่เบาเถอะ ไหลไปเลย
อย่าไหน
มาเละ
อย่า
มันไปแล้วมันไหลไปเลยแล้วนี่นะมันขี้เท่าเด้
เป็นอันตรายด้วยสิ
หยัดแต่ล่มบ่ยังดอก
เลย ไหลเลย
ไหลเลยดิ
แล้วมันทะลุไปเลยเลยไหลกัน
ใหญ่จะบินจมเลย
ยังคือล้อมันบิดหน่อยนึงบิดแล้ว
เออมันสูง <laughs> เมียก็จะบิดเบี้ยวอยู่
คอมันแตก
แต่นี่
คักอะไรรถบอดี้
นี่
อ๋อโถเบ็ดให้มันชื่อมึงด้วยฮะ
หักเลย
บอเลี้ยวให้มันชื่อมึงเนาะ <laughs> ตีน เออ
เรียกบ่ได้เลยจำเลยค่ะ
โอ้
อ่าปีนไม่โลดไปจอดมันไม่ได้อยู่นั่น
โอ้คอมันฮะ
เอออันนี้จอดบ่ได้ได้นะ
แน่นอนสิ
ฮะ
นี่
บ่ได้แม่นแน่จอดได้นะฮะ
โอ้โหจอดกับมันบนจอดอันนี้นะ
จอดที่ที่ถูกที่ไทยจะไปจอด
บ่ได้จอดช้ำ
บ่จอดบ่ได้ได้นี่ฮะไม่ได้เขาเปลี่ยนแล้วนะ
อืม ตอนนี้การเดินทางมาวิทเซ่แล้วทุกคนเลยวิทบอลยากแล้วนะ โอเคทุกคนจะได้กะ คลิปนี้วิดีโอนี้ซีเดมอดไว้อยู่นี่เลยนะพบพอกัน ติดตามกันใหม่คลิปหน้าทุกคนเลยสิไปได้ไปหาอยู่หากินทางใดกะฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้วิดีโอมอดไว้สำนี้แหละบ๊ายบายทุกคน